สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมารีวิวเรื่องการว่าอะไรนะ ทดลองปลูก เมล็ดพันธุ์ เมล็ดถั่ว
ครับผมเล็กเกษตรมือใหม่และก็
น้องภูมิ ที่เมื่อกี้ที่มีเพลงอยู่ดีๆ
โอเค
เพราะว่าอัปเดตไปแล้ว
เหรอครับ พอดีว่าวันนี้ได้ไป 7-Eleven อุ้ย นะก็เลยอยากจะกิน หน้าตาแบบนี้เลยถั่ว นะครับถั่วลายเสือก็ซื้อมานะครับในราคา25 บาท
เราก็เลยอยากจะมาปลูกด้วยตนเองครับ
นี่ นะครับจริงๆแล้ว ดูก็ต้องเราก็ต้องดูนะดูจากที่อาจารย์ที่เขาปลูกกันใน YouTube บ้างแหละนะครับเพราะว่าเราก็ต้องศึกษาก่อนที่จะลงมือทำนะครับก็มีขั้นตอนไม่ยากเท่าไหร่ที่เราจะทำการปลูกนะครับ
ขอถามอะไรหน่อยหลังจากมันเหมือนกับสุกแล้วอ่ะ มันจะปลูกได้อีกไหม
ปลูกไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันสุกแล้วกินได้อย่างเดียวครับ
โอเค
กินได้อย่างเดียว นอกจากว่าเดี๋ยวถ้าเราไปปลูกใหม่เนี้ยนะครับเราปลูกเอาไปปลูกเราต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาใหม่เนาะซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่เสร็จปั๊บเราก็จะเอาไปปลูกพอปลูกคราวนี้ปลูกเสร็จปั๊บเราก็สามารถจะเก็บเอาเมล็ดที่เราปลูกได้เยอะๆเนี่ยเก็บไว้เป็นพันธุ์สำหรับปลูกในครั้งต่อไปได้ ประมาณนั้น
อืม
เพราะฉะนั้น
ไม่ต้ องเสียตังค์อีกด้วยยกเว้นค่าน้ำ
ใช่นะครับก็ลองดูนะครับเพราะว่าอนาคตนะครับเรา จริงๆผมก็จะทำเกษตรอยู่ก็คิดว่าอนาคตเราอาจจะเป็นพืชตัวหนึ่งที่สำหรับปลูกในสวนของเราเองก็ได้ นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชม ในขั้นตอนถัดไปนะครับตั้งแต่เริ่มซื้อพันธุ์เมล็ดพันธุ์มาแล้วก็ลงมือปลูกกันได้เลยนะครับ
โอเค งั้นเอาอันนี้ไปกินเถอะเพราะว่า ปลูกไปได้แล้ว
อยากจะกินแย่แล้ว
มันมีอีกห่อหนึ่งที่ยังไม่ได้สุก
โอเค
โอเค
แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกัน
ค่ะ นี่ไงครับถั่ว ที่จะปลูกที่ไม่ใช่จะไปกินเมื่อกี้
ครับอันนี้นะครับก็เป็น ถั่วที่เราซื้อมาจากตลาดออนไลน์นะร้านออนไลน์นะครับเป็นถั่วลายเสือประมาณ30 เม็ดนะครับ30 เม็ด ในนี้นะครับเราก็จะ นำการแช่น้ำไว้1คืน
แช่น้ำ
นะครับ
โดยการใช้น้ำเปล่า
ใช่ ใช้น้ำเปล่าๆนี้แหละนะครับประมาณ30 เม็ดนะครับ เราใช้น้ำฝนธรรมดานะครับ
นะ นะบอกว่าน้ำเปล่า
ก็น้ำเปล่าไงไม่ได้ปนอย่างอื่นไงแป้ว
ก็เมื่อกี้บอกว่าน้ำฝน
น้ำฝน น้ำดื่มนี่แหละ ประมาณนี้นะครับตอนแรกๆก็จะลอยแล้วเดี๋ยวพอเวลาถั่วเขาเริ่มจะอมน้ำเขาก็จะจม นะครับอาศัยอีกสักหน่อยนึงก็ได้ นะครับแล้วเราก็ทิ้งไว้เลย1คืนนะครับพอ1คืนเสร็จปั๊บนะครับ
จมแล้ว <laughs> จมแล้ว
ก็ถั่วก็จะเริ่มอมน้ำแล้วก็พองขึ้นมาบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็ เราก็จะนำไป บ่ม นะครับเราจะนำไปบ่มอันนี้ถั่วนี้กินไม่ได้นะครับแล้วถ้าเราเอานิ้วไปนะครับเดี๋ยวเราต้องไปล้างมือนะครับเพราะว่า
อันนี้มันผสมกับ ยาฆ่าแมลงหรือเปล่า
อาจจะมียาฆ่าแมลงนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆถ้าเจอ ถุงนะครับใส่เขียนว่าเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์ถั่วนะครับเราอย่าไปรับประทานนะครับ
ที่พี่ จับไปก็คือก็ล้าง
เดี๋ยวต้องไปล้างมือครับ โอเคแล้วเราเจอกันในคลิป
ก็จะล้าง
พรุ่งนี้นะครับ
ครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ โอเคตอนนี้เรากลับมาที่ถั่ว คุณจะเห็นว่ามันสีมันเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันอาจจะมีสารจากยาฆ่าแมลง หรือของถั่ว ไม่รู้อ่ะ
อาจจะเป็นสีของถั่วก็ได้นะผ่านไปแล้ว1คืนนะครับเมื่อวานเนาะเราได้นำถั่วมาแช่ไว้คราวนี้นะครับ เราจะ นำมาเขาเรียกอะไรนะมาบ่มให้ออกรากจะสังเกตว่าถั่วที่เราแช่ค้างคืนไว้ นะครับแช่ค้างคืนไว้เนี่ยมันจะมีลักษณะโตขึ้นแสดงว่าเขาเริ่มจะอมน้ำเข้าไปเนาะและทำให้เกิดการเจริญเติบโตแต่ตอนนี้ยังไม่ออกรากนะครับเราก็จะนำถั่วเนี่ยมาผึ่งไว้ก่อนโดย มีผ้านะครับผ้าชุบน้ำนะครับแล้วก็ บิดพอประมาณหมาดๆนะครับให้มีความชื้นนะครับแล้วก็กระจาดหนึ่งใบกระจาดก็จะมีความเขาเรียกอะไรนะ พรุนนะมีรู เพื่อจะให้อากาศมันถ่ายเทได้นะครับ
แล้วจะมีคน บางคนถามอยู่ว่าการเอาไปแช่น้ำมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ก็คือ ต้องการให้ถั่วเนี่ยจะออกรากได้เร็วขึ้นเพราะว่าถ้าเราเอาถั่วให้เม็ดแห้งๆแต่เมื่อคืนเนี้ยถ้าเราถั่วเม็ดแห้งๆเนี่ยไปฝังดินนะครับฝังดินแล้วก็เพาะเลยเนี่ยความชื้นอาจจะไม่พอแล้วอาจจะทำให้
ตาย
อัตราการรอดในการงอกเนี่ยมันน้อยลงนะครับเดี๋ยวไปเอาช้อนแป๊บนึง
ทำไมก่อนถ่ายไม่ได้เตรียมนะ
ว่าไงนะครับ
ทำไมก่อนถ่ายไม่ได้เตรียมอ่ะ
ก็มันก็มีอย่างอื่นบ้างสิ <laughs> อ้าวมานะครับเราก็จะเอาถั่วที่เราแช่น้ำไว้เมื่อคืนนะครับ เอามานะครับบ่มต่อนะครับ อุ้ยนี่ บางเม็ดเขาแบะอะไรนะเขาแตกมาแล้วเพราะว่าถั่วเนี่ยมันเป็นพืชเขาเรียกใบเลี้ยงคู่อย่าสังเกตว่าในถั่วหนึ่งเม็ดจะมีเหมือนกับเป็นลักษณะเป็นฝาสองฝาเนาะจริงๆแล้วเขาคือใบเลี้ยงนะครับใบเลี้ยงที่เรากินกันเนี่ยนะเป็นใบเลี้ยงคู่
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ก็คือที่เราจะกินใช่ไหมเนี่ย
กินไม่ได้ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์
ทำไม
เมล็ดพันธุ์ถามกินได้ไหมถ้าเกิดว่าเราทำเองอาจจะกินได้เพราะว่ามันไม่ได้คลุกยาฆ่าแมลงนะอันเนี้ยทางร้านออนไลน์ที่เราซื้อมาเนี่ยเขาอาจจะเก็บไว้นานนะครับโดยที่เขาอาจจะต้อง จุ่มยาฆ่าแมลงมาถ้าเรารับประทานไปเราอาจจะตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเด็
บายบาย
กๆคนไหนนะถ้าเห็นใส่ในถุงนะครับเขียนว่าเมล็ดพันธุ์ห้ามรับประทานนะครับห้ามแอบเอาไปรับประทานนะครับคุณอาจจะต้องนำสู่โรงพยาบาลได้นะครับ เราก็จะบ่มเอาไว้อีกประมาณ8ชั่วโมงนะครับ8ชั่วโมงหรือตอนนี้เราเวลาเราประมาณ7โมงกว่าๆนะครับก็อาจจะประมาณสัก6โมงเย็นนะครับหรือ5โมงครึ่งนะเราก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะนำไปเพาะบนแปลงในแปลงนะครับซึ่งอันดับต่อไปนะครับเราก็อาจจะต้องไปเตรียมแปลงที่สำหรับจะปลูก ถั่วได้นะครับก็ประมาณนี้ครับ
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็จะเอาลง ปลูกแล้วนะครับเราก็มาดูที่เรา หมักไว้เนาะ เขาเรียกหมักไว้ประบ่มไว้ นะครับ8ชั่วโมงก็ประมาณนี้ นะครับ ก็เริ่มจะมีรากโผล่ขึ้นมาและนิดนึงนะครับเราก็ได้เวลาที่จะเอามาปลูกกันนะครับอันนี้จะเป็น แปลง นะครับจากกระบะปูนนะครับจากกระบะปูนนะครับก็ผสมใส่ดินลงไปนะครับ วันนั้นเราบอกไว้ว่าเราจะปลูก ประมาณ10หลุมเนาะ10หลุมแต่เดี๋ยวเรามากะดูก่อน ถ้า10หลุมใช่ไหม10หลุม เราปลูก4 3 12นะครับ4หลุมละ4แถว3แถว แถวละ4หลุม นะครับ3แถวอันนี้คือ1แถว2แถว3แถว4หลุมนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ตัดก่อนนี่ อ้าว 4 1แถว2แถว นะครับ3แถว ก็จะได้4มุมแล้วนะครับตอนนี้เรากะกันไว้ว่าแถวละ4นะครับ แถวละ4หลุมก็กะนี่ครับ นี่ครับอ่ะถอยหลังไปหน่อย เราก็จะได้1 2 3 4 4แถวนะครับแถวละ ไม่ใช่4 4หลุม นะครับ3แถว1 2 3 4แล้วก็1 2 3 4นะครับเราก็จะได้ทั้งหมด12หลุมนะครับ12หลุมเรามีทั้งหมด30เมล็ด นะ30เมล็ด12 12 12 2 24 2 3นะ อ่ะไม่เป็นไร เราใส่ไปอย่างละ2ก่อน ใส่ไปอย่างละ2เมล็ดก่อนนะครับ2เมล็ด2เมล็ด2เมล็ดนะครับ ต้องลึกหน่อยไหม12 2 24นะครับ2 2 24ก็จะเหลืออีก6นะครับ
กล้องหล่น
ชุบ ต้องใช้นิ้วช่วยหน่อยพอดีว่า เจาะรูแล้ว บังเอิญว่า รูมันเล็กไป
วิดีโอนี้คงจะยาวที่สุดแหละ
ไม่ยาวเท่าไหร่หรอก อ๋อใช่ตั้งแต่เริ่มนะอาจจะยาว แต่เราก็ถ่ายให้เห็นนะเป็นช็อตๆนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างเนาะ นะครับ ก็จะเหลืออีก6เมล็ด6เมล็ดเราเอาไว้ตรงกลางก็แล้วกัน ตรงกลาง จะมี3 1 2 3 4อันนี้พิเศษ2เมล็ดนี่เราอยู่ตรงกลางแล้วกันนี่ อย่างละ1เมล็ดนะครับเราเหลืออยู่แล้วแล้วเราก็กลบนะครับ เราก็กลบไปบางๆนะครับไม่ต้องหนามากนะครับ
คราวหลังทำวิดีโอที่สั้นๆก็พอนะ
พอดีเราก็ไม่จบสิครับ เดี๋ยวเราก็แค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคลิปมันยาวไปเราแค่นี้ก็ได้เสร็จแล้วเราก็มาต่อกัน EP หน้าอันนี้เสร็จแล้วเรากบเสร็จแล้วปั๊บเราก็รดน้ำ
โอเค
นะครับ ก็รดน้ำ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ายังไง นะครับถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า ยังไงแล้วเราก็จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกหนึ่งทีนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ครับอันนี้ก็ผ่านไป
หนึ่ง
ประมาณ
หลายอาทิตย์
โอ้ยหลายที่อะไร10 วัน 10 วันนะครับ10 วันเราได้มาไม่เยอะนะครับเพราะว่า งอกมาปริมาณการงอก1 2 3 4 5 5 ต้นต้นนี้ไม่งอกเท่าไหร่นะครับอาจจะเกิดจากอากาศร้อนนะครับก็เลย ชะงักงานไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่า ประมาณเขาบอกอายุเก็บเกี่ยวอายุของมันนะประมาณสัก120 วัน แต่ตอนนี้เพิ่งจะผ่านไป10 วันนะครับก็ได้มาประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าที่เหลือเนี่ย มันจะ งอกต่อมาอีกหรือเปล่านะครับก็ คงรีวิวเพียงเท่านี้เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วถ้าเกิดว่าช่วงเก็บเกี่ยวได้นะครับเราจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเล็กเกษตรมือใหม่ด้วยนะครับอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม
ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทำคลิปด้วยนะครับ
เราจะได้ทำคลิปไวๆขึ้นหน่อย
โอเค ครับ